สวัสดีค่ะ มีน้องถามพี่แฮมว่า พี่แฮมเอาแต่ใส่กรอบย่อๆสั้นๆให้แน่ว่าซั่นเนาะพี่แฮมก็เลยสิเฮ็ดใส่กรอบให้เบิ่งเนาะเราก็มาที่แอปพลิเคชัน PicsArt เนาะค่ะอ่าจากนั้นเราก็มาที่ทำแล้วก็มาที่เครื่องหมายบวกเนาะจากนั้นเราก็มาเลือกรูปทั้งหมด สมมุติว่าเฮาสิใส่กรอบรูปนี้ ก่อนที่จะใส่กรอบพี่แฮมแถมให้หน่อยนึงเฮาเบิ่งว่าเช็คเบิ่งว่ารูปนี่เขาเจ้าได้สามต่อสี่ไหมแล้วมาที่เครื่องมือ มาที่ตัดรูป อันนี้สามต่อสี่โอเคเขาเขาได้พอดีเนาะค่ะอ่า เครื่องหมายถูกปุ๊บที่นี่เขามาดูที่ใส่กรอบเนาะเออกรอบมันจะเขียนว่าขอบตรงนี้ค่ะ ขอบตรงเนี้ย เห็นไหมมันจะเป็นขอบ อันนี้ขอบทั้งในอ่าอันนี้ขอบทั้งนอกเขาสีเหลียวพอเห็นพี่แฮมก็เลยจะเปลี่ยนขอบสีดำเป็นสีอื่นสิมันก็จะมองเห็นเห็นป่ะค่ะ นี่กรอบข้างนอก อันนี้กรอบข้างใน อันนี้คือรัศมีเขาสีเห็นมันเป็นโค้งๆได้เนาะค่ะเนาะโอเค อ่า ฉันโอเคแล้วค่ะ ปึ้ง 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 เนี่ยเสร็จแล้วค่ะเนี่ย ก็คือการทำกรอบง่ายป่ะค่ะ